นต์นะนะ
เออ
แล้วพี่หวานก็จะอยู่ปะวะ
ไม่อยู่เขาไม่อยู่ในนี้
คุณมีทาง เขาเครื่องพี่หวานเชื่อว่า
เข้าไปไหนล่ะ
แต่ป้า stream นะ
เขาอยู่ดิสนู้น ป้า stream อยู่เหรอ
เออ
ถามจริง
<laughs> จริง
เปิดประเด็นนะ
จริง
เฮ้ยเชื่อได้ไหมเนี่ย
กู stream อยู่มอส
ใจเย็นใจเย็น
ใช่หยิบโทรศัพท์มาก่อนดิ
<laughs> ยืนโทรศัพท์
งั้นไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่พูด
<laughs>
อะไรเดี๋ยวว่าไปตัดออกก็ได้
ไม่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่ะชื่อห้อง
เจอแล้ว
เจอแล้ว
อันนี้อีกสักเกมหนึ่ง แล้วค่อยไปเล่น Valorant กับพี่มินให้พี่มินเล่น tutorial ให้จบ
ใช่
มันต้องเป็นเนี่ย
ฮะ
ใช่
นั่นเลยล่ะ
เล่น
อุ้ยพร้อมแบบอย่างไว มอสพิมพ์หวัดดีในช่องด้วยดิ
พิมพ์ไม่ทัน
ไม่ใช่ในช่องแชทใน stream นี่สิ
โทรศัพท์อยู่นู่นคอมอยู่นี่
<laughs>
ชาร์จอยู่เลย เอ๊ะหรืออ๋อ ลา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  กี่โมงแล้วเนี่ย
สาม
3 ทุ่ม ไวจังแฮะ
โอ้เกิดหน้าฮุกอีกแล้วเกิดกับไอ้มอสหรือเปล่า
เกิดกับเพื่อน เขาเกิดกับเพื่อน
คนนี้ใครอ่ะ
ป้า
หัวทองทองนี่ใคร
ป้า
ใช่เหรอ
ใช่
ป้าไม่เล่นนั่นเหรอ
เฮ้ย
ใช่
เกิดมาทำไมเจอเลยวะ โอนี้อะ
โคตรไก่เลย
นู่นนู่นลุงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลุง
เกิดมาคือเจอเลย
นี่อ่ะ
นี่นี่นี่อยู่หลังกำแพงเนี่ย
ป้าเกิดมาเจอเลยเจอเฉยเลย เขาเกิดใกล้คนมาแน่เลย ป้าอยู่ไหน
เออไม่รู้เหมือนกัน
มีอะไรที่มันเด่นๆบ้างไหม
รถเคนรถเคน
มีรถเคียนอะ
อืมอยู่รถเคน
ป้าดูคนละฝั่งนะ
ลุง ไอ้มอสมันลากมาหา
ตื่นเต้นนะ
ลากอะไรแล้ว
ไหนอ่ะ
เขาอยู่ไหนวะยังไม่รู้เลยเนี่ยป้า มันเครื่องเสร็จเหรอ
ไม่ใช่มอสไม่ใช่ยังไม่เสร็จกำลังปั่นอยู่
เขาไม่เห็นมอสจริงเหรอวะ
เอ้เขามาแล้วป้า
ป้าไม่ได้วิ่งไปกับลุงอะ
อ่ะป้ามอสอยู่ตรงรถนี้
มอสกูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อุ้ย ไอตัวอะไรอ่ะตัว
วันนี้
โอนี้ โอนิกิริ
อย่าวิ่งตรงวิ่งซิกแซก
พยายามอยู่
พยายามอยู่
เขากินเลือดลุงแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะแบบแปลงร่างแล้ว
เอาอะ ป้าวิ่งมาตรง
มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
หีบ
ไม่ป้าอยู่กับเพื่อน มันคือตัวโอนี้ไงลุง
ป้า
เอาโหเพื่อนเลว เออเอาสิเอาสิ
ตามไม่หยุดเลยวะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่มีเนี่ยเขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เออ อะไรวะที่มันตีแล้วมันซ่อมช้า
ไม่รู้อะ
กับไม่มีเครื่องช็อต
เขาไม่ค่อยเล่นกันเปล่า ลุงสู้
แต่ส่วนใหญ่ถ้า
สู้ยังไง
มันแรงสูงๆกันเขาก็เล่นกันนะเครื่องช็อตอะ
เขายังไม่เจอเปล่า
มันอยู่เครื่องเสร็จ
โหข้างล่างป้า
จ้ะ
เบสเมนต์ใช่ไหม โอ้โหอยู่ตรงนู้นกันตรงนู้น เขาวิ่งไปหาทางป้านะ เขามีบาร์บีคิวพริกหยวกแน่เลย
ไม่ เขาไม่ได้มีมอสช่วยลุงหน่อย
ได้
มีคนวิ่งลงมาแล้วใครอ่ะ
อุ้ย
ไอ้มอสไอ้มอส
อันนั้นนะลุง ลุงฮิวเลยนะ ฮิวไม่ได้ว่ะลุงเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ ตู้ไหนก็ได้เข้าไปเถอะ
ไม่เขาไล่ป้าอยู่ข้างบน
เขายิงไปแล้ว
อุ้ยหมุนไม่ทัน
ขอฮิวลุงนะฮิวฮิวฮิว
เฮ้ยเขาลง
ไปไงดีวะ
วิ่ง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 ขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
ลุงมา โหลงไม้ไม่ทันว่ะลุงขึ้นมายัง
ไม่ขึ้นลุงไม่ขึ้น ลุงวิ่งลุงวิ่งขึ้นลุงวิ่งขึ้น
ลุงไม่ ลุงขึ้นมา
กรีดทำไมเนี่ย
เขามีบาร์บีคิวเหรอ
หมี
โอ้โห พูดปิดวะ
เฮล
ใครโดนอ่ะ
ไอ้มอส เฮล
อุ้ยเฮ้ยเดินอย่างไว
ก็เขาแปลงร่างอ่ะ
ทำได้ไงครับเนี่ย เขาเฝ้าอ่ะ
อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่อุ้ยเขายังอยู่แถวนี้ลุง
อยู่กับมอส
ใคร
ฆาตกรอยู่กับไอ้มอส
อยู่ตรงไหน ลงมาช่วยนะ
เอาเลยลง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 เลยไม่ต้องฮิวนะลงไปเลยวิ่งไปเลยไอ้
เออ โอ้ย
มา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 เฟสสองแล้วไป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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
กูล้มหน้าคุก
ไปไหนดีวะ
<laughs> ไงล่ะ เขาเห็นป้าแล้วนะ เขาน่าจะตามป้าไป ลุงมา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  ลุงวิ่งมาเลยเขาตามป้า
ไหนอะมันอยู่ตรงเนี้ย ป้ามาตรงเนี้ย
มอสอยู่นี่ <laughs> มอสอยู่บนเสาเนี่ย
หนีไปก่อนแล้วกัน
ลุงเห็นมอสไหม
โอ้โหไอ้มอส <laughs> ยังไม่มีใครช่วยมอสอีกเหรอ
ป้าต้องไปวิ่งตรงอื่นนะคนอื่นช่วยไม่ได้เลยนะ
เนี่ยมันวิ่งมาตรงเนี้ย มอสอยู่ตรงไหน
มอสอยู่นี่ไง ลุงไม่เห็นมอสจริงๆเหรอลุง
เห็น
มาเร็วลุง
ถามมางั้นแหละ แต่มันวิ่งตามอยู่วะ
ก็ป้าวิ่งมาไง
มันตามกูเลยเนี่ย
เฟสสองแล้วเรียบร้อย
วนนะมันวนน่ะ
เพื่อนอยู่ตรง เพื่อนไม่ช่วยอ่ะ
เพื่อนอยู่หลังป้า
เออ
ได้ปะ
ได้ได้มาเหอะลุง มาเหอะ
วิ่งวิ่งดิ
ใส่ speed แล้วไปแล้วจ้า ลุงรับแทนหน่อยดิ
ถ้าตามกูนะไง
<laughs>
<laughs>
อีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียว
ข้อหาที่ปล่อยว่าอยู่บนเสา อุ้ย
เฮ้ยติดอะไรวะ
<laughs> วิ่งมองแต่หลังไม่มองหน้า
50แล้ว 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 เพื่อน
เอาแล้วทำไมกลับมาหามอสวะ
เฮ้ย โอ้ย
พี่น็อตเข้า
กดไม่ทันว่ะ วางไม้ไม่ติดเฉย
ป้าอยู่ไหน โอ้ ล้มตรงไหนไม่ล้ม
ล้มตรงเครื่องด้วยนะ
มัน ไม่ได้จริงๆหรอ
หิวไว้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 
อ้าวเครื่องพังด้วย
เขาเล่นกับเพื่อนอยู่หิวไว้ลุงหิวไว้ ไอ้เลวโอ้โห
เอาเลย เดี๋ยวขอพันแผลก่อนนะ
กูโคตรโหดอ่ะเขาเล่นไม่เก่งหรือกูโหดวะ
ไม่ป้าเขาเล่นไม่เก่ง <chuckles>
เปไม้ยับยับ
ป้ามาทั้งแมปแมปของป้าแล้ว เขาลุมซ่อมกันอยู่
เขาอยู่ไหนละ
ไม่รู้ลุงขึ้นยังขึ้นแล้วใช่ไหม
กำลังรักษาอยู่
เข้ามาแล้ว
มาตรงนี้ใช่ไหม
เขาทืบเครื่อง
อีกเครื่องอยู่ตรงไหนวะ
เขาทืบเครื่องอยู่ตรงหน้าบ้านใหญ่บ้านเหลี่ยมนี่แหละ
เครื่องที่ลุงทุบอะ <chuckles> เครื่องที่ลุงล้มดิ <chuckles> เครื่องที่ลุงทุบ เสร็จป้าเสร็จเปิดประตูเลย
ไม่กูอยู่ตรงเขากูวิ่งไม่ได้ โอ้โหประตู
โอ้โหประตูอยู่นู่น อ๋อป้าเปิดอีกประตู
กูรู้แล้ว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 
เนี่ยมีให้ซื้อของเลยเว้ย
ตู้อยู่ไหน
เขาเดินไปประตูอีกประตูหนึ่งอะ
เจอท่อตรงนี้หรอ
มีกุญแจก็ออก
ไม่มีกุญแจ
มีกุญแจก็ออกเลย
ไม่มีไง หาประตูกัน
ประตูอยู่รถน้ำ
เขาตามกู
99เปิดเลย
เปิดยัง
ยัง
เปิดนะ
เปิดเลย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 
เปิดเลย
โกรธอะโกรธอะ
ช่วยกูนิดนึงช่วยกูนิดนึง
ทันวะน่ะ
เปิดเลยป่ะหรือว่ารอ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย ป้ามา ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้ยล้มสาม
คาน
ป้าอยู่ไหน
คาน คานคานอีกประตูนึง คานคาน
ออกเลยออก
รอดแล้ว <chuckles> รอดแล้ว <chuckles>
ใครอะป้า
ป้า
คานไม่รอดลุงออกไปเลยลุง
อยู่ไหนอะป้าคานมาสิ เรียบร้อย เอาต้องไปช่วยป้าไหม
ลุงออกได้ไหมล่ะ
อ๋อเนี่ยอยู่หน้าประตูเนี่ย
ลุงจะตายแล้ว
เขาวิ่งไปทางนั้นป่ะล่ะ
ลุงจะ
ไม่รู้ว่า
วิ่งสวนกลับมาได้นะเพราะว่าตรงนี้ใกล้ประตูเหมือนกันลุง
ยากเลย ป้าแขวนตรงไหนวะเนี่ย
อยู่หน้าประตูเลย
นู่นไง
ลุงไม่เห็นออร่าแดงๆเหรอไงวะ
ลุงเห็น แดงไหม
เห็น
ลุงเขามาแล้วลุง เขาเฝ้าป้า
เขาเฝ้าป้าอ่ะงั้นออกเลยออกเลยออกเลย
อ่ะอ่ะ
ป้าเสียใจด้วยนะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไร
ป่าป่าป่า
ไปแล้ว
อุ้ยอะไร
กูจะรอดอยู่แล้วเชียว
นี่ป้าตอนนี้ลุงแบกเราอะ แน่สิกูไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ยอยู่ยันเฟสสองเลยเนี่ย
โดนไปสองรอบ
มึงรู้ไหมกูหนีรอดจากเขาตั้ง3 รอบ2 รอบ3 รอบอ่ะ มึงหมุนตัวแบบ
เขาถามว่าเลย
360 องศาอะ
เขาทุบ เขาทุบยังไงของเขาให้ได้สามคน
มอส พามานี่ด้วยนะ ไป
ป้าตอนแรกกับลุงจะช่วยได้อยู่แล้ว <laughs> ป้ามันวิ่งมา
มึงก็เขาก็แหมมึงกูต้องหนีไหม
แหมอะไร
แหม แหมอะไรแหมอะไร
ก็หนีทางอื่นก็ได้
ตอนแรกก็เออคงไม่วิ่งมาตรงนี้หรอกมันอยู่ต้องตรงนู้น
หูถ้า
ที่ไหนได้
แหม
ที่มีเล่น Valorant อยู่ล่ะ
พอยัง
นิมิตคืออะไรวะป้า
อะไรคะลุง
นิมิต
เห็น
สีม่วง
ออร่ามั้ง
ลายยืดหยุ่นอะ ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นคือรูปไอ้นั่นใช่ไหม
เป็นรูป คนแบบ
กำมือที่สู้
กำมือ
ต้องเก็บถึงลุงจะทำทุกอย่างไวมาก
ใช่
เหรอ สีม่วงไม่เอาเหรอ่ะ
แล้วแต่ลุงดิ
มันก็ดีหมดแหละมันแล้วแต่คนเล่น
นะกดสีเขียวแล้ว
อ้าว พอยังหรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง
มอสมอสออกแล้วอะ
อ้าว ไม่อีกรอบเหรอ่ะ
มอสรีบ
<laughs> เคเคเค
ถ้าลุงเล่นต่อก็ได้
แหมหมอ
ได้ ว่าไปเล่น Valorant